สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับผมติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับวันนี้มาพบกันวันที่ เก้า เดือน สิบ สองพันยี่สิบสองเนาะมาเจอกันตอนค่ำๆหน่อยนะครับผมก็มีอัปเดตอะไรมารอติดตามกันนะครับผมก่อนจะไปเริ่มนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมจะได้อัปเดตข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันนะครับผม โอเค ไปเริ่มกันเลยนะ โอเคข่าวแรกนะครับผมเป็นข่าวจากฟุตแมกาโต้นะครับผมเขาบอกว่า P S G เนี่ยปารีสแซงต์แชร์กแมงนะครับผมก็มี plan นะครับที่จะคว้าตัวโอบาเมยองเนาะ ไปในซัมเมอร์หน้านะครับที่จะถึงนี้นะซึ่ง เขาบอกว่าได้มีการอัปเดตกับโอบาแล้วนะครับผมอัปเดตกับเอเย่นของโอบาแล้วด้วยนะครับผมก็ได้มีการพูดคุยกันเนาะแล้วก็ตาม เชลซีเนี่ยก็คือในความคิดของเชลซีเนี่ยก็คือไม่คิดที่จะเก็บโอบาไว้ถ้าเขาต้องการย้ายนะครับผมก็ มันก็จะสอดคล้องกับสิ่งที่สโมสรแนวคิดของสโมสรตอนนี้เนาะก็คือว่า ถ้านักเตะที่อายุไม่เยอะเออนักเตะที่อายุเยอะแล้วก็ทีมก็จะเอ่อพิจารณาปล่อยได้ง่ายขึ้นเนาะเหมือนก็องเต้ตอนนี้ที่ยังหาข้อสรุปเอ่อกับสัญญาใหม่ไม่ได้รวมถึงเอดูอาร์เมนดี้ด้วยนะครับผมก็ อย่างอ่าโอบาเนี่ยก็ สามสิบ สามสิบเอ็ดแล้วไหม เออก็น่าจะอยู่ในช่วงที่เออแบบอายุเกินเกณฑ์เกณฑ์ที่ ที่ทีมอยากจะเก็บไว้นะครับผมแต่ก็ถ้าเขายังอยู่ก็ยังอยู่ต่อเพราะว่าเขามีสัญญาอยู่กับเราตั้งสองบวกหนึ่งปีนะก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าซัมเมอร์หน้า P S G จะมาตามจีบโอบาหรือเปล่านะครับผม โอเค ถัดจากโอบานะครับไปต่อกันที่ เรื่องของการขยายสนามนิดนึงนะอันนี้เป็นอัปเดตจากอเล็กซ์มิลเลอร์นะครับผมของ Daily Mail เนาะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยให้ความสนใจซื้อซื้อพื้นที่ด้านข้างของ Stamford Bridge เนาะในราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับผมก็คือ พื้นที่ตรงนี้นะ เบอร์หนึ่งนะครับผมเบอร์สองเนี่ยก็คือจะเป็นพื้นที่ของ Stamford Bridge นะครับก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าทางเข้านะครับผมที่เขาจะชอบมี backdrop วางเวลามี press con หรืออะไรต่างๆนะลองไปหารูปดูได้นะครับผมก็ แล้วตรงนี้เนี่ยก็เขาบอกว่าเป็น สมาคมเคหะในท้องถิ่นเนี่ยเขาบอกว่าวางขายพื้นที่เนี้ยมีขนาดอยู่ประมาณ หนึ่งจุดสอง เอเคอร์นะครับผมแล้วก็ มันอาจจะเป็นส่วนหนึ่งของแผนการพัฒนา Stamford Bridge ในราคา หนึ่งพัน ล้านที่เชลซีวางแผนไว้ก็ได้นะครับผมก็แต่สิ่งที่โบลี่ต้องเจอปัญหาตอนนี้นะก็คือว่า มันมันมีคนต้องการพื้นที่ตรงนี้เยอะนะครับผมแล้วก็ คนประมูลเนี่ยคนที่เขาเปิดประมูลเนี่ยเขาต้องการจะปิดประมูลให้เสร็จภายในช่วงต้นเดือนธันวาแล้วก็จะประกาศผู้ซื้อเนี่ยผู้ที่ได้สิทธิ์ไปเนี่ยก็คือตอนตอนสิ้นปีนะครับผมก็ เป็นโบลี่ก็ไม่ง่ายนะ ก็ต้องประมูลไปหมดนะครับผมก็จริงๆก็ถ้าได้พื้นที่ตรงนี้มาก็อาจจะโอ้โหตั้ง หนึ่งจุดสอง เอเคอร์นะครับก็อาจจะทำอะไรได้เยอะอาจจะทำเอ่อไม่รู้ว่าทำ facility ต่างๆทำเรื่องของ megastore ใหม่หรือเปล่าหรือว่าพื้นที่พื้นที่ในการขายของส่วนอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็เป็นไปได้เนาะเพราะว่าจริงๆเนี่ยการขยายการขยายสนามเนี่ยอย่างน้อยก็ทำให้สนามเรามันน่าสนใจขึ้นมันใหม่มากขึ้นมันก็ เออเป็นอาจจะเป็นจุดดึงดูดให้กับนักท่องเที่ยวแล้วก็แฟนบอล มาเพื่อมาเขาเรียกอะไรนะเพิ่มความน่าสนใจในการมาเยี่ยมสแตมฟอร์ดบริดจ์ได้เนาะประมาณนั้นก็เดี๋ยวมาลองดูกันว่าบอร์ดของเราเนี่ยโบลี่เนี่ยจะได้ ซื้อพื้นที่ตรงนี้ไปหรือเปล่าในราคาห้าสิบล้านปอนด์นะเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับ โอเค ไปต่อกันที่ อ่ะอันนี้เป็น Official แล้วนะครับผมก็คือเชลซีเนี่ยได้วันแข่งกับแมนยูใหม่แล้วนะก็คือวันที่ยี่สิบสองตุลานะครับตุลานี้นะก็คือเออเวลาประมาณห้าทุ่มครึ่งบ้านเรานะครับผมที่จะเจอกับแมนยูเนาะก็ เออหลังจากเลื่อนมานะครับผมก็ อ่ะก็เหตุก็ทำให้ เอ่อมาเจอกันวันที่ยี่สิบสองก็คือสิ้นเดือนนี้นะครับผมก็เดี๋ยวมาลองดูกันเนาะฟาดแข้งระหว่างเชลซีกับแมนยูนะเกรแฮมพอตเตอร์เจอกับ เอริกเทนฮากนะดูสิว่าจะขับเคี่ยวกันยังไงนะครับก็เดี๋ยวมารอติดตามกันสิ้นเดือนนี้รอดูได้เลยนะครับ อ่ะโอเคสองข่าวสุดท้ายนะครับผมไปอัปเดตกันกับคริสโตเฟอร์วีเวลนิดนึงนะ โอเค ฟาบริซิโอโรมาโน่นะครับบอกว่าเชลซีเนี่ยจะแต่งตั้งคริสโตเฟอร์วีเวลเนี่ยในฐานะผอ.เทคนิคคนใหม่เนี่ยซึ่งพวกเขาตอนนี้ก็กำลังตามหาผอ.กีฬาด้วยนะครับก็คือหลังจากที่แต่งตั้งแล้วเนี่ยก็ในสัปดาห์ถัดไปในเดือนถัดไปเนี่ยก็จะรีบหาผอ.กีฬาเข้ามาให้เร็วที่สุดนะครับผมแต่น่าจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้เนาะแล้วก็เขาบอกว่าตอนนี้การพูดคุยเป็นในเชิงบวกนะครับผมแล้วก็วีเวลเนี่ย สนใจเชลซีมากๆหลังจากที่ได้คุยกันที่ลอนดอนเมื่อสัปดาห์สัปดาห์นี้นะครับสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เนาะ ก็จริงๆเนี่ยมีอัปเดตจากเบนเจคอบด้วยนะเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย จริงๆตัวเลือกแรกของเชลซีคือไมเคิลเอ็ดเวิร์ดนะแต่ก็เขาก็ยังต้องการพักพักงานจากฟุตบอลอยู่นะครับผมก็ เขาบอกว่าอาจจะมีการลื้อแผนกลับไปจีบอีกรอบหนึ่งก็ได้อ่ะใครจะไปรู้นะครับหลังจากที่เอ่อตอนแรกเขาก็ปิดประตูเลยบอกว่าเอ้ยขอพักก่อนขอพักก่อนแล้วก็เชลซีก็ไปหาคริสคริสตอฟฟอยอ่าแล้วก็คริสตอฟฟอยก็ ตัดสินใจอยู่ต่ออยู่ที่ซาวบวกต่อนะครับผมก็ ใครจะไปรู้อาจจะกลับไปหาไมเคิลเอ็ดเวิร์ดก็ได้เนาะเดี๋ยวมาลองดูกันว่าสุดท้ายเนี่ยผอ.กีฬาเชลซีคนใหม่จะเป็นใครนะรอติดตามกันนะครับ โอเคข่าวสุดท้ายนะ ย้อนกลับไปเมื่อสิบปีที่แล้วนะครับผม ฟีฟ่า คัพเวิลด์คัพเวิลด์คัพนะครับผมก็คือตอนนั้นเนี่ยเชลซีเนี่ยได้แชมเปี้ยนลีกนะแล้วก็เข้าไปเจอกับ โครินเธียนนะครับผมจากบราซิลนะก็สุดท้ายเนี่ยก็จบที่ผล หนึ่งศูนย์ นะครับโครินเธียนชนะไปนะแล้วก็เอ่อเป็นการแข่งขันที่ญี่ปุ่นนะครับผมก็แล้วหลังจากนั้นเนี่ยผ่านไปสิบปีนะ โครินเธียนก็ทำชุดอ่าทำชุดออกมานะครับผมเป็นอ่าเป็นชุด รำลึกเป็นชุดที่ระลึกเป็นชุดแข่งที่สามของเขานะครับผมทีมเขาก็ทำออกมาเป็นสีออกเนื้อๆหน่อยนะครับผมแล้วก็มีตัวตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นสีดำนะแล้วก็มีธงญี่ปุ่นด้วยนะครับเออก็ ให้รู้ว่าเออชนะมานะครับที่ที่ญี่ปุ่นนะโอเคก็มีมีแบบด้วยนี่มีนางแบบนะครับเป็นคนเอเชียนะเออใส่ก็ใส่แล้วสวยดีใส่แล้วเท่ดีนะครับผมใครที่ซาดิสหน่อยนะครับ แสบๆคันๆก็ ลองไปหาซื้อมาใส่เนาะใส่แล้วเป็นยังไงเอามาโชว์ให้ให้ดูหน่อยนะครับผม โอเคก็ นั่นแหละอย่าให้ถึงทีกูมั่งมึงรออีกสิบปีก่อนโครินเธียนมึงรอกูก่อน <laughs> เดี๋ยวมารอดูกันว่าพอครบสิบปีแล้วเชลซีจะมีเสื้อที่ระลึกคัพเวิลด์คัพเหมือนกันหรือเปล่าเนาะเดี๋ยวมารอติดตามกันในอนาคตละกันนะครับผมโอเคแล้วนั้นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับ ก่อนจากกันไปนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้มีอัปเดตอะไรมารอติดตามกันวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณมากสวัสดีครับ บาย